ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมเราอยู่ในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 เดือน 12 กันนะครับผมสภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศถุงทรายช่วง 8:03 ถึง 9:03 แล้วก็จะเป็นสภาพอากาศฝนตกธรรมดาช่วง 18:34 ถึง 20:34 นะครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับผม เข้ามาดูที่เขตจับระดับต่ำเลยครับสภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผม เราลงมาดูกันต่อสภาพอากาศถุงทรายเลยนะครับ ครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับสภาพอากาศฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ ก็ลงมาดูกันต่อสภาพอากาศถุงทรายเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย